ด่วนฝนเคลื่อนเข้าภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลบางจุดเหตุลมแปรปรวนลมหนาวพัดปกคลุมอีสานวันนี้รับมือฝนบางพื้นที่พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงลาชัยทาง Facebook ประจำวันพุธที่ 5 กุมภาพันธ์ในช่วงเที่ยงซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามในด้านของอากาศหนาวเย็นภาคเหนือภาคอีสานและอุณหภูมิจะเริ่มลดลงวันแรกรวมถึง ในด้านของอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นในตอนกลางวันและอากาศที่หนาวเย็นในช่วงวันที่ 4 ถึง 5 กุมภาพันธ์นี้รวมถึงมวลอากาศเย็นที่จะอ่อนกำลังลง 6-7 กุมภาพันธ์และแนวโน้มมวลอากาศเย็นชุดต่อไปและฝนที่จะเข้ามาบางพื้นที่จะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับในวันนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นก็ได้ปกคลุมภาคอีสานนะครับจากที่เริ่มปกคลุมอีสานทางตอนบนตอนกลางมาตอนล่างและค่อยๆพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกแต่ไม่ถึงนะครับแต่ก็จะดันในด้านของความชื้นถูกพัดนำจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้เข้ามาย่อมๆนะครับแค่นิดหน่อยความชื้นถูกพัดนำเข้ามาและลมหนาวพัดเข้ามาปะทะบางพื้นที่ที่แทบจะไม่มีอากาศหนาวเย็นแล้วนะครับโดยเฉพาะภาคตะวันออกฝั่งที่ติดกับทะเลรวมถึงบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลก็มีฝนตกฟ้าคะนองจากลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้พัดแทรกเข้ามานะครับแต่ก็เป็นบางจุดบางพื้นที่จากภาพที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้ก็เป็นในด้านของภาพเรดาร์ตรวจฝนจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่ตรวจจับในด้านของกลุ่มฝนที่พัดเข้ามาบางพื้นที่บริเวณภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกก็เป็นบางจุดบางพื้นที่ที่มีความชื้นพัดนำเข้ามาบวกกับบริเวณดังกล่าวแทบจะไม่มีอากาศเย็นนะครับในด้านของการลุกไล่ความชื้นเข้ามาจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้มาประทะกับลมหนาวที่พัดซึมเข้ามาบวกกับบริเวณพื้นที่ดังกล่าวอากาศเย็นอากาศหนาวแทบจะไม่หลงเหลือแล้วดังนั้นจึงมีลมพัดแทรกเข้ามาและมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาเป็นบางจุดนะครับ ก็เป็นผลดีที่จะช่วยคลายความร้อนลงได้บ้างบริเวณที่มีฝนแต่ในบางจุดก็มีเมฆเข้ามามากนะครับในตอนเช้าในบางพื้นที่ก็แทบจะแยกไม่ออกเลยนะครับว่าเป็นเมฆเป็นหมอกหรือเป็นกลุ่มควันพิษ PM 2.5 กันแน่บางพื้นที่กลุ่มควัน PM 2.5 ก็ยังเยอะอยู่นะครับโดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ และในด้านของกลุ่มควัน กลุ่มพิษ PM 2.5 ถึงแม้ว่าในบางส่วนก็ถูกลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดมาปกคลุม และไล่ในด้านของฝนไปได้บ้างนะครับ แต่ก็ยังไม่หมด เนื่องจากลมหนาวกำลังไม่แรงนัก ซึ่งในรอบนี้เป็นกำลังปานกลาง ดังนั้นก็ยังคงมีกลุ่มควันกลุ่มพิษ PM 2.5 สะสมอยู่นะครับในช่วงนี้ ก็จะเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน จะมีในด้านของลมกระโชกแรงชุดต่อไป ที่จะเข้ามาในช่วงวันที่ 9 จนถึง 11 กุมภาพันธ์ แต่มวลเย็นก็ถึงบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ ลมกระโชกแรง รวมถึงภาคตะวันออกในบางจุด ส่วนนะครับพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทย ก็จะไม่ได้รับในด้านของลมกระโชกแรงกันแล้ว เนื่องจากมวลอากาศเย็นชุดต่อไปก็เป็นกำลังปานกลางอีกเช่นเคย และหลังจากนั้น 12 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป จนถึง 18 กุมภาพันธ์มวลอากาศเย็นถอยนะครับ ดังนั้นการสะสมของกลุ่มควันกลุ่มพิษ PM 2.5 ย่อมมีการเพิ่มมากขึ้นของกลุ่มควันกลุ่มพิษ PM 2.5 นะครับ นอกจากว่าจะมีฝนฟ้าคะนองพัดแทรกเข้ามาจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ในช่วงที่มวลอากาศเย็นถอยนะครับ ก็ติดตามในด้านของโมเดลกันต่อ ว่าจะมีฝนตกฟ้าคะนองกันเข้ามาหรือไม่ ซึ่งก็เป็นบางจุดบางพื้นที่ที่มีกลุ่มฝนเข้ามา ส่วนในวันนี้ 5 กุมภาพันธ์ 2568 กลุ่มฝนก็ยังคงมีบางพื้นที่ แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อย บริเวณภาคใต้นะครับ ฝั่งตะวันออก 10% และฝั่งตะวันตกจะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้กันนะครับ 5-6 กุมภาพันธ์ 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 13-22 องศาและสูงสุด 32-37 องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 5-13 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศจะเย็นถึงหนาวในตอนเช้า ลมกระโชกแรง และหลังจากวันนี้เป็นต้นไป ลมก็จะค่อยๆลดความแรงลงนะครับ อุณหภูมิจะลดลงอีก 2-4 องศา โดยต่ำสุด 12-18 องศาและสูงสุด 30-34 องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 8-13 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศา โดยต่ำสุด 20-22 องศาและสูงสุด 33-35 องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง อากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศา โดยต่ำสุด 21-24 องศาและสูงสุด 31-34 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีเมฆเป็นส่วนมาก อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาและสูงสุด 31-34 องศา จากลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก อากาศในตอนเช้าฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10ส่วนมากบริเวณพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาและสูงสุด 30-32 องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาและสูงสุด 32-35 องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ